รอเรามา stack รวมกันแล้ว
ใช่เราค่อยเข้าทีเดียวเพราะสมมติเราถ้าแบ่งเข้าไปเดี๋ยว section คนละ section
ใจผมว่ายังกันนอกเมืองว่ะพี่
ก็นอกเมืองอ่ะพี่ว่ามันในเมืองเว้ยเพราะว่าเขาต้องเล่นเรียกตำรวจเว้ยเข้าใจปะเสี่ยงกับเขาเหมือนกันนะเว้ยอย่าลืม
ผมว่าในเมือง
ตำรวจช่วยเขาได้นะเว้ย
ในเมืองเขาเสี่ยงกว่าเพราะว่าหลายอย่างอ่ะ
มึงที่พี่สีแซม
เขาก็ตกเลย
พี่ว่าพี่ว่า
ใช่ใช่ผมว่าในเมืองเขาเสียเปรียบกับเราพี่
แต่พี่ว่าถ้าสมมติเขาคิดจริงๆอ่ะพี่เขาว่าเอาบวกในเมืองคุ้มกว่าเว้ยเพราะเราอาจจะมองคนไม่เห็นเว้ย
พี่ก็คิดว่าในเมืองก็น่าจะเป็นไปได้มากกว่า
ยิ่งนอกเมืองอ่ะถ้ามันหกสิบชนหกสิบอ่ะเรียบร้อยนะบอกให้
เขาเล่นเขาเล่นหวังแคสด้วยหรือเปล่าแบบคนแคสอะไรเงี้ย
ก็ต้องในเมืองอ่ะถ้าในเมืองอ่ะในเมือง
เฮ้ยเฮ้ย
เล่นหวังแคส
ได้สองแล้วรีบลง
ตายนะเฮ้ยตายนะเฮ้ย
บอกแล้วต้องหลบยังไม่ต้องหลบขึ้นเขาอ่ะลงเขาอ่ะได้
อยู่
อยู่นอกเมืองโฮโปล่าสุด
หลังเรา
โฮโปไปดิโลตัสอ่ะโลตัสอ่ะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เตียงนอนรอนอน
พี่อาบน้ำให้แฟนมาเปล่าไอ้เหี้ย
พี่ขับไปข้างหน้าแล้วเบรกรอรอ
ไม่ยอมสอนนะไม่ยอมสอนไม่ยอมสอนมานี่
เบรกรอข้างล่าง
รอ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 
รอก่อนรอก่อน
หน้าสุดหน้า
รอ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 
รอรอรอ
เพื่อนรอรอ
โจ๊กกลับมาแล้วโจ๊กโจ๊กมาแล้ว
ไปค่อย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 ไป
ไป
กูโดนสะกิดจนรถกูยู่หมดแล้วอะแต่แต่หลอกไม่รถอะว่าไงวะ
เป็นปกติ
โจ๊กเดี๋ยวถ้าเจอผมโจ๊กเดี๋ยวพูดเข้าไปแล้วเดี๋ยวไม่เห็นคนอื่นนะ
แม่งกูไปอยู่หน้าขวาดิเอาไอ้ตัดใครจนกูอ่ะ
บ่นเก่งจังวะไอ้โจ๊ก
มันโหมัน
แยบเพื่อนไม่เห็นหรือเปล่าเพื่อนไม่ตั้งใจหรือเปล่า
มันเห็นมันกวนตีนข้างหลังอ่ะไม่เอากูอีกแล้ว
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
รถพังรถพัง
รอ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 ใจเย็น
เติมน้ำมันหมดแล้ว
ไปท้ายสุดมึงไปกันก่อนเลย
เวทเอ้ยแล้วมันไม่เติมไว้คุณเหลือเยอะไหม
มันจอดจอดเติมเลย
จากก่อนพี่จากก่อน
จอดจอดถังไหมถัง
นี่ไง
แค่เยอะแล้วครับ
ไม่ต้องรีบหกหกสิบคนรอพี่คนเดียวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สันลงสัน
ลองมันลองมันมันในนี่มานะลองลองมันดับเครื่องมานะ
ยังยังคนจับโทรศัพท์อย่าลืมเข้าอาวุธด้วยนะครับ
ไม่ลดแต่น้ำมันลด
ไอ้เหี้ยเสียงเหมือนยามเลยใครว่าเมื่อกี้
อ่ะเสียงผมเหมือนยามเหรอพี่
มันเหมือนนะเมื่อกี้เสียงอย่างเหมือน
เขามุมกล้องนี้ดีจัดมาแบบ
ถ้าเจอผมอย่าเรียกพวดด้วยเดี๋ยวพวดพวดพร้อมกันด้วย
เลย
ขึ้นรถเลยอย่าลืมล็อกรถไว้ด้วยขึ้นรถก่อนอ่ะ มันลงได้อยู่แล้ว
เห็นเรียบร้อยหมดทุกคนไหมเรียบร้อยหมดยัง
แป๊บนึงครับพี่
โอเคเอา
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงที่ เอ่อตรงตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยเต็มเต็ม
เออได้ได้ได้
อ้าวโฮมโปรแสดงว่าโฮมโปรมันจอดรอใช่ไหม
เต็มจอดรอเราอยู่
ไฟกันเตรียมไฟกันเตรียมไฟ
ก็เตรียมเลย
แล้วแตกกันนะอย่ารีบพุ่งเข้าไปนะอย่ารีบพุ่งเข้าไปนะ ไม่พุ่งไม่พุ่ง
ไม่พุ่งไม่พุ่ง
ตันลงตันลงตันลง
ต้องรอ
ก็เจอกันเองดิ
ไม่เดี๋ยวจะหาย
ไอ้ตีการบอกคราวนี้มึงจะไม่กลับมาที่รถใช่ไหม ผมมียาวิ่งผมวิ่งไวสุดอยู่แล้ว
คือมึงจะไม่กลับมาหากูถูกไหม เราพูดดิ
กูสั่งให้ชุดหนึ่งเลยยาวิ่งกู
เพื่อนค่อยๆไปเก็บตัวด้วยเจอนะเว้ยข้างหน้าเจอแล้วนะเว้ย
ผมเตรียมยาวิ่งไว้หนีอยู่แล้ว
อย่าประมาทนะมึง ข้างหน้าเจอเพื่อนข้างหน้าเจอ
โฟกัสเพื่อนนะโฟกัสเพื่อน
พี่ล็อกไว้แล้วพี่กันกันแคสไงแคสรถหลุดตลอดเลยโคตรเซ็ง ไม่เคยแบบพลาดพลาดรถหลุดเลยนะเว้ยมีแต่แคสรถหลุด
รออะไรแล้วมันขึ้นไปเลยด้วย
พี่โทนี่พูดมีเหตุผล
เอ้ยน้องไม่เป็นไรน้องแต่มึงไม่มากูอย่าพูดเลย
เด็กมันติดป่าอย่างเนี้ย
โอ้มันไม่ติดป่าติดหญิงเลยดิ
ใช้ไม่ได้พร
เลิกเตะบอลเพราะติดหญิงยังจะเลิกคบกันเพราะติดหญิงอยู่วะน้อง
พี่โทนี่พูดไม่มีเหตุผลละ
อ้าวไม่ถูกหรอ
บินเข้าขวาบินเข้าขวาขวาดีกว่าขวาดีกว่า
มันก็เหมือนกันแล้วพี่
ไม่เดี๋ยวเผื่อรถมันไอ้สวนมันปะกลัวเผื่อฝั่งเฮียนะสวนมันแปลกๆอ่ะ หายเลยนะแล้วเรามาเยอะด้วย ว่าเจอแน่นอนบินเตรียมตัวนะ
ขับเต็มถนนเลยบอกให้คนขับ
ขับเต็มถนนเลยบอกเพื่อนเลยขับเต็มถนน
ขับตามมาเลยขับมาเลยขับมาเลยขับมาเต็มถนนเลยขับมาเลยขับข้างหลังด้วย
ข้างหลังขับขึ้นมาปิด
ขับขึ้นมาขับขึ้นมาขับขึ้นมา ขับขึ้นมาปีเตอร์ขับขึ้นมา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 หมดขับขึ้นมาขับขึ้นมา
ปิดทางถนนเลย
ขับขึ้นมาปิดแล้วแตกให้หมดเดี๋ยวมันหาย
เร่งหน่อยเร่งหน่อย
กูรถนุ่มเฮียกูไปเอาข้าวมาแดกเนี่ย
ไปไปเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อย
ถ้าเราแจม
เข้าพร้อมกันนะเข้าพร้อมกันนะ ค่อยๆสไลด์ไปช้าเงี้ยแล้วทิ่มเข้าไปหาแม่งเลยรอก่อน
มึงจะทำอะไรผีผางนะกูแค้นนะบอกก่อนให้เวลาเขาพูดด้วย
เออเออเออ
จำไม่ดิจำไม่ดิ
ค่อยไปค่อยไป ถ้าได้เจอนะซ้ายเก็บตัว เก็บตัว
มาแล้วมันมาแล้ว
ค่อย
โอ้โอ้อาการมา
ค่อยๆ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 
ตาขวากระตุกแล้วว่ะ
รถไหวน้อง
อาการมาแล้ว
พี่คืออะไรฮะรู้
แน่เจอ
คิ้วซ้ายกระตุกต้องใส่มันจะโดนเราอะ
เฮ้ยเอาดีเด้อ
ซ้ายเลนซ้าย
ค่อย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 
เจอซ้ายซ้ายหน้าซ้ายหน้าเจอนะระวังใจเย็นใจเย็น
ค่อย
โอ้ยเอารถใหญ่มาเอารถใหญ่มา
ค่อยค่อยอยู่เลนเราไว้อยู่เลนเราไว้อยู่เลนเราไว้ไม่ต้องรีบอยู่เลนเราไว้
ยี่สิบกลับไปแล้วนะกลับเลนได้กลับได้
อยู่เลนเราไว้อยู่เลนเราไว้อยู่เลนเราไว้ เลนเราไว้เพื่อใจเย็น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 
มันเอามันเอามันเอาอะไรอ่ะอะไร ล่วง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 หมดล่วง เอา
ล่วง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 
ล่วงหมดเอา
ไปล่วงล่วง
เกียร์พี่เกียร์พี่เกียร์
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ให้หมดเล่นตรงนี้ให้หมด เล่นตรงนี้ให้หมด
พอไอ้พอเราไม่ได้นะ
ที่แท็กมันบัก
มาเชมาเชมาเชลมาเชลมาเชล
กลับไปฝั่งโน้นนี่กลับไปฝั่งโน้นนี่กลับไปฝั่ง
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ใจเย็น
กลับมากลับมา
กลับไป
อย่าไปยอม
ใจเย็นใจเย็น
ไอเนี่ยคนเดียวเนี่ยผู้หญิงเนี่ยผู้หญิง
หันตูดไว้หันตูดไว้นะหันตูดไว้ ใจเย็นใจเย็นเล่นได้ใจเย็น ลง ลง
ค่อยๆช่วยเพื่อนค่อยๆช่วยเพื่อน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ใจเย็นใจเย็นตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวเพื่อนตัวเดียวค่อยๆค่อยๆค่อย
อุ้มเพื่อนดิอุ้มเพื่อนไปดิอุ้มเพื่อนไปดิ
ลง
ขวาเยอะขวาเยอะ
ขวาเยอะนะ
ไปไปเฮลไป
ล้มไปดิโดนยิงเฉย
ไหนคันไหนพี่คุณ
เนี่ยเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
ท่าไหน
โฟกัสให้โฟกัสให้
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้อยู่แล้ว
ๆค่อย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 ๆ
โอ้ยเฮีย
โอ้ยไอ้เหี้ยไกลมาก
พี่ผมต้องลองเล่นซ้ายก่อนว่ะพี่
ลงเล่นลงไปเล่นลงไปเล่นลงไปเล่น
กินตายเปล่า
ทำให้ทำให้ทำให้
อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
กับเธอเลยยัง
ไอ้โจไดลงโก้
ใครตายพี่ใครตาย
ตายพี่
สวยสวย
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เล่นก่อน
มาดิมึงมาดิ
ตาย
ไปอุ้ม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 
ตายสัตว์ ควาย ตายสัตว์ไอ้เหี้ย
อุ้มไปเดี๋ยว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 อุ้ม
ตาย
สวยพี่
ไอ้จิโร่
ได้รู้พี่ลอยช่วยอยู่
ไอ้เหี้ย
มันนุ่มไม่ติดมันนุ่มไม่ติดพี่เฉย
อยู่มีเอาตายควาย
ไปมีคนอุ้มสตีไป
ฆ่ามัน
มีคนอุ้มสตีไปนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าแย่งกันเล่นใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นน้อง
มีคนอุ้มสตี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้อง
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อหน่อยเล่นต่อหน่อยได้เปรียบ ได้เปรียบ พี่คุณอยู่ไหนวะ
ตำรวจมาเพื่อน
ไอเนี่ยไม่รอดส่งไม่รอด
ลงมันตัวเดียวอะบูทเลย ฆ่ามันปีเตอร์ ตายแล้วน้อง
ไปพี่
ตายดิเฮีย
พี่สวย
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่อง
โง่ไอ้ควายเล่นโง่โง่
เอาแม่งไปมึงกูปี๊ดมากไอ้สัส
เลิกบ้านไอ้สัตว์เลิกบ้าน
ตายควายลงดิมึง
ไป
ตาย
โง่ไอ้ควาย
พี่ผมดูให้พี่ขึ้นเลย
พี่โทษ
ไอ้โจ๊กพี่มาช่วยแล้วน้องทำน้องกูเหรอทำน้องกูเหรอ
ตายตายหมดเลยเนี่ยได้หมดเลย
พี่รีตายปะ
ไม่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 
โทษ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 โอ๊ย
เฮ้ยเฮีย
ไม่ตาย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 
ตายตายอีก
เฮ้ยบนรถพี่บนรถบนรถบนรถ
ใจเย็นลุงมันใจเย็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 นไม่ต้องรีบ
เดียวตัวเดียว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เนอร์เนอร์ระวังอุ้ย
โดนลูกซองลูกซอง
เอ็ม สิบหก
พี่แตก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 แดงแตกแดงแตกแดง
ไอ้ทันขึ้นรถไอ้ทันขยับขึ้นรถขับขับไป
ไม่ตายไม่ตาย
เดียวตัวเดียวตัวเดียว
ทีละคนทีละคนเล่นทีละคนเขาจะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ผมโดนยิงผมโดนยิงรัวๆบนรถพียูข้างหลังไอ้เป็ดขอยิงสักคัน
ปลดล็อกหน่อย
ไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงหนูไม่ได้ยิงดูดีหนูไม่ได้ยิงครับหนูอะหนูไม่ได้ยิงครับ หนูไม่ได้ยิงนะหนูพูดดีๆหนูไม่ได้ยิงเลยหนูอะหนูอยู่นิ่งๆเลยอะ
เก็บอาวุธนะ
ไอ้โจ๊กขึ้นรถมา
เก็บแล้วครับเก็บไปแล้วเก็บแล้ว
ครับกำลังจะออกแล้วครับกำลังจะออกแล้วครับอย่ายิงครับกำลังจะออกแล้วครับอย่ายิงครับจะออกแล้วครับ
ไอ้โจ๊กขึ้นรถโจ๊ก
มีโดนโดนโดนเปล่า
ไม่ตายไม่ตายพี่จะโดนปลดล็อกแล้วปลดล็อกแล้ว
ขึ้นรถมา
ไม่ได้ไม่ปลดไม่ปลดพี่
ขึ้นรถมาขึ้นรถมามิด
ขึ้นรถไปก่อนปลดแล้วปลดแล้ว
มันเดินไม่ได้วะไปพี่
เหมือนกวนนะ
ทางครับโทษทีครับพี่โทนี่มีศพหนึ่งผมเอาไปแอบไว้อยู่ขวามือขวามือด้านล่างเลยรางรางน้ำต้องปล่อยเพื่อนเราจับพี่ต้องปล่อยเพื่อนเราจับเอามาดิพี่แท็กแดงอะพวกมันเนี่ยเอาบัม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 โอ้โหตำรวจยิงกาดเข้ามาโดนกู
แม่แม่ระวังระวัง
มีรถเอาแท็กแดงเอาแท็กแดงเอาแท็กแดง
รถแทงซ้ายมือระวังซ้ายมือระวังซ้ายมือ
กูถามว่ามึงกับกูไหม
โชว์
ผมใส่กรอบด้วยครับระวังด้วยผมโดนชนมา
มึงจะเดี่ยวไหมพี่
ผมโดนชนมาโทษทีครับ
มานี่มึงมานี่
ไอโจเล่นโจเล่นน้อง
มึงมานี่มึงมานี่
ตำรวจเยอะ
โจตำรวจหน่อยโจขึ้นรถมาโจขึ้นรถโจขึ้นรถ
ขึ้นรถ
ขึ้นรถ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 โจแล้วโจแล้วโจแล้วโจขึ้นมาวิ่งขึ้นรถวิ่งขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ทำอะไรให้นะ
ขึ้นรถวิ่งขึ้นรถวิ่งขึ้นรถ
หวะทำเพื่ออะไรวะตำรวจ
วิ่งขึ้นรถวิ่งขึ้นรถน้องวิ่งขึ้นรถไป
เอาตำรวจยิงไหมโอ้โหตายตายตาย
วิ่งขึ้นรถไป
วิ่งรถวิ่งรถวิ่งรถ
วิ่งขึ้นรถไปวิ่งขึ้นรถไปวิ่งขึ้นรถไป
รับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อย
วิ่งขึ้นรถไปวิ่งขึ้นรถไป
อาจจะเป็นเพราะเรา
วิ่งขึ้นรถวิ่งขึ้นรถ
เลย
หนึ่งครับตำรวจเขาขึ้นแล้วนะเห็นไหมล่ะ
วิ่งขึ้นรถแล้วครับวิ่งขึ้นรถแล้ว
ไปแล้วครับจะไปแล้วครับเก็บอาวุธแล้วอ้าวคุณตำรวจหลอกไม่นี่
ทำไมนี้
ขึ้นรถไปขึ้นรถไปขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถไป
ได้เหรอ
รถไปขึ้นรถไป
เรียบร้อย ลงไม่ได้ด้วยกู
ปลดปลดปลดแล้ว
คนใต้เหรอแซม
คนใต้
มีการปล้นธนาคาร
รวมกัน รวมกันก่อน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 
แป๊บนึงพี่เฉิด
พี่ ไปไหนแล้วมีศพศพนึง
ศพอยู่ขวามืออยู่ด้านล่างผมไปแอบไว้
ไปแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ลงลงลงไปลงไปลงไปลงลงลงขวาพี่ลงขวาเลี้ยวขวาอีกที
พี่คนเดียวเลยมาขึ้นรถพี่มาขึ้นรถพี่
แป๊บนึงเดี๋ยววะ แถวๆเนี้ยพุ่มพุ่มข้างหลังถอยหลังถอยหลังพี่ถอยหลังถอยหลัง
ขึ้นรถพี่มาขึ้นรถพี่
แป๊บนึงพี่ตามพุ่มเดี๋ยวผมขอวิ่งก่อนเดี๋ยวผมขอวิ่งขอขอวิ่งไปนึงขอขอลงวิ่งก่อน
อ่ามาลงมาลงมาลงมา
ใจเย็นใจเย็น
ขึ้นรถพี่ขึ้นรถพี่
ไอ้ลุงไปข้างบนดิ
มีดมีดตรงนี้มีด
ข้างไหนข้างไหน
วางวางน้องวาง
วางหาศพดิ
ไปพี่
ไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายโทนี่ไปเลยบินมาเดี๋ยวพี่
มีมีรถไอมีนี่ปะมีรถมีรถมีข้อหาปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ลงก่อนดิลงก่อนลงก่อนลงลง
ใช่ไม่เห็น
ไปก่อน วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
ชนตำรวจไปชนตำรวจไปชนตำรวจไปเลยขึ้นรถมาขึ้นรถมา ขึ้นรถมาอุ้มแล้วขึ้นรถมา ไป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 
ปั๊มหน่อยนะเผื่อ ปั๊มปั๊ม
ทันแล้วปะ คนอุ้มมาฝั่งเราเพราะงั้นเราต้องหยุดตำรวจ
เราดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนงง
เออกูว่ามึงไปพาวรถมึงเองได้ปะ
พาวรถไปพาวรถตัวเองเลย
มึงขับมึงขับมึงขับรถมันไปขับรถพาวเลยทองแดง
โอเคโอเค
ไปพาวไปพาวเลย
จำไปก่อนเลยพี่รอนี่เอาชื่ออะไรครับเนี่ย
มามา